เอาละครับก็สวัสดีทวนกันด้วยนะครับแล้วอยู่กับช่อง BornExam กันอีกแล้วและคลิปวิดีโอนี้ก็จะคือ สิบเอ็ด วันก่อนสอบท้องถิ่นนั่นเองนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกัน โอเคนะครับทุกคนวันนี้เปิดมานะครับก็มีประกาศประชาสัมพันธ์จากการสอบแข่งขันท้องถิ่นของปี หกแปด บอกว่า วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับลงประกาศบอกว่าจังหวัดสงขลาเกิดอุทกภัยนะครับวาตภัยดินโคลนถล่มนะครับก็คือเกิดจากฝนพายุนะครับตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับ มีความรุนแรงแล้วก็ทำให้จังหวัดสงขลานะครับทั้ง สิบหก อำเภอเนี่ยส่งผลกระทบให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับจึงทำให้บ้านเรือนโรงเรียนหรือส่วนราชการถนนต่างๆได้รับความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจึงมีการ ปกติจะมีการจัดสอบวันที่ เจ็ด ธันวาปี หกแปด นี้นะครับ ก็เลยทำให้เขาเนี่ย อาจจะต้องเรียกมาประชุมกันอีกรอบหนึ่งนะครับโดยการเปลี่ยนสนามสอบที่เคยอยู่ในจังหวัดสงขลานะครับให้ไปเป็นจังหวัดพัทลุงหรือจังหวัดที่ใกล้เคียงที่มันไม่ได้รับผลกระทบจาก อุทกภัยนะครับซึ่งก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเรามาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับเห็นบอกว่าอาจจะมีประชุม เข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่วันนี้ประกาศยึดจากประกาศวันที่ ยี่สิบหก ก่อนนะครับก็คือแปลว่าสงขลาเนี่ยอาจจะย้ายสถานที่สอบนะครับนะแต่ไม่แน่ว่าจะเลื่อนหรือเปล่านะครับแต่เขตอื่นเนี่ยเหมือนยังคงเดิมอยู่นะครับนะก็ภาวนาขอให้สอบเอ่อ ได้ทุกคนนะครับประมาณนี้ส่วนวันนี้นะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็ไปทำงานตามปกติแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปนั่งติวอะไรเนาะเพราะเมื่อวานไม่ได้มีไลฟ์สดนะครับก็เลย มีวันนี้มีประชุมนะครับที่อบต.ก็ทำงาน <laughs> มีประชุมเกี่ยวกับ จะมีการรับสมัครเลือกตั้งนะครับสมาชิกอบต.แล้วก็ผู้บริหารอบต.นะครับในช่วงเดือนหน้านะครับวันที่หนึ่งถึงห้าธันวาคมเนี่ยเป็นช่วงรับสมัครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าประชุมวันนี้ก็เลยไม่ได้มีอัดคลิปที่อบต.เนาะส่วนวันนี้ก็มานั่งเรียนไลฟ์สดนะครับเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปนะครับเหมือนกึ่งๆวิชาประวัติศาสตร์เลยนะครับของครูแมรี่นะฮะก็มาสอนนะครับเล่าเรื่องประวัติสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะครับ แล้วก็รวมถึง สงครามต่างๆในประเทศในในต่างประเทศด้วยนะคือไทยกัมพูชานะครับแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกนะครับนะเนี่ยตามชีตสรุปนะครับ ก็เหมือนเล่ากึ่งกึ่งเออเขาเรียกไงอะ เล่าเป็น ประวัติศาสตร์นั่นแหละแต่เขาบอกไม่ใช่ประวัติศาสตร์นะเพราะว่าวิชาประวัติศาสตร์อยู่รวมกับกฎหมายของท้องถิ่นนั่นเองนะครับก็อัปเดตกันประมาณนี้ก่อนนั่นเองนะครับนะก็หวังว่าทุกคนนะครับจะเตรียมตัวกันให้พร้อมสำหรับ วันต่อไปไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมอ่านหนังสือกันให้ครบ ให้เต็มที่ทุกวิชากันละกันนะครับโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ